ตอนนี้พิธีมอบวุฒิบัตรก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับ เราจะซักเหมือนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งครับตอนนี้คือเราเข้าสู่พิธีรับมอบวุฒิบัตรนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ
สอง เดี๋ยว สอง
จริงๆเลยนะ จริงๆเลยสอน
เอ
สองเดี๋ยว
ของนี่
สัญญาณ
โอเคครับเชิญครับ
จริง
โอเค คนเก็บภาพก็ <laughs> พร้อมนะครับครับ
คนตาข้องจำเป็นเนี่ยอาจารย์ เพิ่นไม่ได้บอก
ครับขอเรียนเชิญท่านศาสนาอ่อนจันทร์ภูยาฟ้านะครับที่จะกล่าวต้อนรับ และประกาศงาน ขอเรียนเชิญครับ
ผมก็เอาที่ไป ครับสวัสดี นักศึกษา อาสารับใช้แล้วก็พันธกิจคริสตจักร แล้วก็ท่าน ศาสตราจารย์ทวีป อ้อยหวานผอ.พระคริสตธรรมลูเทอร์ในประเทศไทย และท่านศาสตราจารย์ สมปอง หานประดิษฐ์ เป็นท่านเป็นดำรงตำแหน่งเป็นกรรมาธิการของพระคริสตธรรมลูเทอร์ในประเทศไทย และ ท่านเป็นอดีตบิชอปคนที่สองของสภาคริสตจักรลูเทอรันในประเทศไทย ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อยากจะ ต้อนรับพี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับโดยเฉพาะท่าน พี่น้อง ผมคิดว่าท่านเป็นมีคนเดียวที่มาท่านมากับอาจารย์ท่านศาสตราจารย์สมปองเป็นเพื่อน คุณพี่ เตือนใจนะก็ยินดีต้อนรับคุณพี่เตือนใจนะครับ เป็น เป็นเกียรติอย่างยิ่งใน เขตสองของเรานะครับที่ พี่น้องแขกผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ก็ต้อนรับพี่น้องจากที่จากบ้านพราน นะครับที่มาร่วมค่ายสตรี แต่พี่น้องจากคริสตจักรข่าวดีอุบลด้วยที่มีนักศึกษา สองท่านที่จบด้วยแล้วก็คริสตจักรพิบูลประมาณหกท่านเนาะที่พิบูลนะครับก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พิบูลแล้วก็ทุ่งพระพรโคกน้อยนะฮะท่านอาจารย์วิโรจน์จริงๆท่านก็เป็นกรรมาธิการ ที่ กรรมาธิการพระคริสตธรรมด้วยร่วมกับคณะนะครับ แล้วก็ พี่น้องจากอ่างศิลานะครับ คุณ พี่บัวบานและอาจารย์บัวบานก็มา แล้วก็ จากคริสตจักรบ้านพานนะครับอาจารย์อาจารย์เดชฤทธิ์นะครับก็มากับภรรยานะครับอาจารย์พวงพิษนะครับก็ มา ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ท่านศาสตราจารย์สมพรกุณโชตินะครับจากคริสตจักร หนองเชือกนะครับแล้วก็อาจารย์สุรเสียงนะครับจารุพงษ์จากคริสตจักรฟ้าหวนเป็นภรรยาของบิชอปท่านปัจจุบันนี้นะครับท่านก็ได้มาร่วม คณาจารย์ของเรานะครับท่านอาจารย์ พงศักดิ์ อาเซนะครับก็เป็น คณาจารย์แล้วก็อาจารย์ จิรพรชมศรีนะครับก็เป็นคณาจารย์แล้วก็เป็น ธุรการของพระคริสตธรรมด้วยนะครับบางโอกาสก็ได้สอนแล้วก็มีคณาจารย์เขาเรียกว่าคณาจารย์สมทบ คณาจารย์พิเศษนะก็มีท่าน ศาสตราจารย์เดชฤทธิ์นะครับ สุยะวงศ์นะครับท่านเป็น บางวิชาท่านก็มาสอน ถือว่าเป็นอาจารย์คณาจารย์พิเศษแล้วก็ ท่านอาจารย์วิโรจน์แก้วสะอาดก็เป็นคณาจารย์พิเศษท่านก็เคยมาสอน นะครับท่านอาจารย์วิโรจน์นะครับก็ขอบคุณพระเจ้า วันนี้นะครับทุกท่านที่มาจากสิรินธรคุณอาจารย์แสวงสมจันทร์นะครับท่านก็มาร่วมเป็นเกียรติให้กับเรามีใครอีกที่ผมยัง คุณอาจารย์แพรทอง นะอาจารย์แพรทองเนาะ อาจารย์แพรก็มา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับก็มาจากสิรินธรหลายท่านอาจจะไม่ได้เอ่ยทุกท่าน อาจารย์สราวุธนะครับก็ถือว่าเป็นผู้ประสานงานพระคริสตธรรมอยู่ร่วมกับทีมงานพระคริสตธรรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ดีใจ นะครับเนื่องจากว่า ทุกท่านก็ได้ ได้ขยัน มีความอดทนมีความวิริยะอุตสาหะทุกอย่างในการเรียนมาจนถึงวันนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับพศสองพัน สองพันยี่สิบสี่นะครับก็ถือว่าเป็น ฤกษ์มงคลฤกษ์ดีที่ทุกคนจะได้รับวุฒิบัตรก็ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่จะได้รับ แล้วก็ขอบคุณ พระคริสตธรรมลูเทอร์ที่ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นอาสารับใช้นะครับเมื่อก่อนเราไม่มี ไม่มีก็เรียกว่าคอร์สนี้นะคอร์สพิเศษประมาณ หกวิชาที่ผมจำได้ นะจบหลักสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นอาสารับใช้ช่วยงานศิษยาภิบาลในโบสถ์นะครับอย่างน้อยๆก็เพิ่มพูนความรู้นะครับให้กับ ทักษะในการรับใช้พระเจ้าในพี่น้องของเราได้ช่วยศิษยาภิบาล แล้วก็มีพันธกิจที่เป็นพันธกิจคริสตจักรอีกประมาณก็หลายหน่วยกิตก็เป็นหนึ่งปีนะทุกท่านก็ผ่านอุปสรรคมาดังนั้นในครั้งนี้ก็มีสอง สองชุดนะครับ ชุดที่รับ รับวุฒิบัตรที่เป็นคริสตจักร พันธกิจคริสตจักรแล้วก็พันธกิจอาสารับใช้ก็ถ้าเราดูในป้ายก็จะเห็น นะ พันธกิจสองพันธกิจนี้นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ วันนี้นะครับก็อยากจะ ต้อนรับแล้วก็ขอให้ พันธกิจการด้านการศึกษานี้ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าแล้วขอไปอวยพรวันนี้ขอมีความสุขแล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่านแล้วก็พี่น้องสมาชิกที่เป็นแขกผู้มีเกียรติที่มาก็ขอให้ทุกท่านได้รับพระพรจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ครับเราขอบคุณ